สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พบกับผมสมชายแล้วก็คุณอ้อยจากช่องรีวิวที่ดินขอนแก่นรัน Property นะครับ วันนี้จะพามาดูบ้านเดี่ยวนะครับ บ้านเดี่ยวทรงไทยประยุกต์นะครับ หลังใหญ่นะฮะ ที่ที่ผมยืนอยู่นี่เรียกว่าบ้านโนนตุ่นนะครับ ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้อยู่ที่หมู่ที่ 15 นะครับ จะพามาชม บ้านทรงไทยประยุกต์หลังหนึ่งนะฮะสวยมากนะครับ เฉพาะพื้นที่นะครับ นะบนพื้นที่ 200 ตารางวานะครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างในเลยนะครับ ทางเข้านะครับลาดปูนออกมา เต็มพื้นที่นะครับ ตรงนี้รถเข้าออกสะดวกมากนะครับ กว้างมากนะครับ ข้างในก็จะจอดรถได้ ในร่มจะ2คัน ไม่รวมด้านหน้านะครับ ส่วนประตูรั้วนะครับ ประตูรั้วจะเป็นประตูสแตนเลสนะครับ บานใหญ่เลยนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับ อยู่หน้าบ้านกว้างมากครับ ปลูกดอกไม้ปลูกพืชผักสวนครัว เยอะแยะไปหมดเลยครับ อากาศดีมากครับ ตรงนี้เป็นส่วนตัว อยู่ห่างจากถนนกลางเมือง ไม่ไกลเลยนะครับ เลี้ยวเข้าข้างซอยมโนรมนะครับ อยู่ข้างวัดสว่างศรีวิชัย นนตุ่นนะ ตรงเข้าไปนะครับ ผ่านโค้งนะฮะโค้งขวามือ แล้วก็สังเกต จะมีอาคารพาณิชย์สีส้มอยู่ด้านซ้ายนะครับ เลยไปนิดนึงนะครับเลี้ยวซ้ายมือนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ซอยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจะเป็นซอยมโนรม3เลี้ยวขวาซอยนนนคร1นะครับ ตรงเข้าไปเลยประมาณสัก200 เมตร บ้านก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ เดินทางเข้าออกสะดวกมากบริเวณนี้ก็จะมีปั๊มปตท.นะครับ ไปวัดกลางไปตลาดเรียกว่าสะดวกมากนะครับ อยู่ห่างเลี่ยงเมืองนิดเดียวเองครับ นะฮะ เดี๋ยวจะพาชมด้านในนะครับ เป็นเรือนไทยประยุกต์นะครับนะ เสาโรมันนะครับ2ชั้นนะฮะใต้ถุนสูงตรงนี้ขึ้นไปก็จะเป็นบันไดบันไดจะเป็น2พักนะครับขึ้นไป เดี๋ยวเราจะดูชั้นล่างกันก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ โรงจอดรถนะครับกว้างขวางมากนะครับจอดรถในร่มได้ถึง2คันนะฮะถ้าจอดด้านนอกอีกก็ได้ประมาณ 5-6 คันเลยทีเดียวนะครับ ด้านล่างเป็นใต้ถุนสูงนะฮะ หน้าต่างเป็นหน้าต่างไม้นะครับทั้งบานเลยนะครับ เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็น โถงโล่งๆนะครับ ไว้สำหรับนั่งพักผ่อนรับแขกนะฮะเสาโรมันนะฮะ ไม้นะครับชั้นบนจะเป็นไม้ทั้งหลังเลยนะฮะ ดูสังเกตกระดานนะครับให้สังเกตกระดาน ไม้สวยมากนะครับ กระดานแผ่นเบ้อเร่อเลยนะฮะกระดานพื้นนี่แผ่นใหญ่มากนะครับ เนี่ยนะฮะตรงนี้ต่อเติมออกมาเป็นครัวนอกนะครับครัวไทย สามารถประกอบอาหารที่มีกลิ่นได้เลยนะครับตรงนี้นะ ด้านข้างบ้านนะครับกว้างขวางมาก เฉพาะ ตัวบ้านนะครับ สร้างขยับมาด้านท้ายของแปลงนะครับทำให้ไม่อึดอัดนะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวนะมองออกไปก็จะเห็นเป็น หมู่บ้านจัดสรรอยู่ใกล้ๆกันครับเนี่ยครับดูนะครับ เนี่ยด้านหลังจะเป็นทุ่งนาครับอากาศดีครับถ่ายเท อากาศดีครับ อากาศถ่ายเทมาก เนี่ยนะครับ ตรงนี้ ส่วนของด้านหลังนี้จะเป็นปูนนะฮะส่วนของห้องน้ำนะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะครับ เข้ามาในตัวบ้านนะครับ ประตูเป็นประตูไม้นะครับ ตกแต่งกระจกบานใหญ่นะครับประตูสไลด์ ห้องนี้เป็นห้องนอนด้านล่างนะครับและนี่เป็นส่วนของห้องรับแขกนะครับ เดินเข้ามาซ้ายมือจะเป็นส่วนของห้องครัวนะครับ ตรงนี้เคาน์เตอร์ยาวมากครับเต็ม เกือบครึ่งตัวบ้านนะครับ ปูเป็นรูปตัว L นะครับมี ฮูดดูดควันนะครับตรงนี้นะ เป็นครัวแบบฝรั่งนะครับตกแต่งเป็นครัวฝรั่งได้นะครับ ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ ดูนะครับเคาน์เตอร์สวยมากครับอ่างล้างหน้าเป็นเคาน์เตอร์นะฮะห้องน้ำกว้างตกแต่งกระจกนะครับ แบบฝรั่งนะฮะดู ช่องแสง ไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับเข้ามานะช่องแสงเยอะครับแสงสว่าง มีหน้าต่าง ปล่อยระบายอากาศถึง2บานนะครับติดลูกกรงเรียบร้อยนะครับ กว้างมากครับห้องน้ำจะเป็นไม่ได้แบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะครับ เป็นรวมเลยนะฮะ นี่ คราวนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นบนนะครับ บันไดด้านนี้จะเป็นบันไดปูนนะครับ ส่วนด้านนู้นจะเป็นบันไดไม้เดี๋ยวเราขึ้นบันไดปูนกันเนี่ยนะฮะ ชั้นบนจะเป็นส่วนของ ห้องนอน ห้องพระ และมี ห้องครัวอีกหนึ่งห้องนะครับ ชั้นบนนะครับ พื้นไม้นะครับฝากระดานนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้นะครับ เฉพาะชั้นบนจะมี3ห้องนอน1ห้องพระ1ห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ Master Bedroom นะครับ กว้างมากนะครับ พื้นกระดานนะฮะ ใครที่ชอบ บ้านไม้นะครับ บ้านไม้แล้วออกทรงไทยนี่ อยากให้มาดูมากเลยครับ หลังนี้ ห้องน้ำนี่ก็คือ ทำเป็นห้องนอนได้อีกหนึ่งห้องเลยนะครับ ใหญ่มากนะฮะ ใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆ โอ้โห ใหญ่มากครับดูครับ คุณผู้ชม มีอ่างอาบน้ำให้ครบเลยนะครับ นะ เข้ามาในนี้นี่เหมือนห้องนอนอีกห้องหนึ่งเลยครับ แทบจะไม่ต้องเปิดไฟนะครับ เพราะว่าช่องแสงเยอะมากครับ สว่าง นะเครื่องทำน้ำอุ่น hand shower นะครับ rain shower มีครบนะครับ สุขภัณฑ์นะครับของกรัดนะครับ แล้วก็ตัวอ่างล้างหน้านี่ เป็นแบบเคาน์เตอร์ติดกับตัวผนังนะครับ สวยครับ คลาสสิกดี ไปดูห้องนอนนะครับ อลังการมากนะฮะ ไม้เลยนะครับ ไม้ ฝาเป็นฝาไม้พื้นกระดานนะครับ ดูนะครับ สวยมากครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมห้องต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง อันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับ อีกห้องหนึ่งนะฮะ ห้องนอนนี้จะไม่มีห้องน้ำนะครับพี่ อันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับ ไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ อันนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับ อยู่ระหว่างห้องนอน นะ ดูไม้กระดานนะครับ สวยมากครับ แผ่นใหญ่ ห้องนี้นะครับ จะเป็นห้องพระนะครับ เป็นห้องเล็กๆนะฮะ จัดไว้สำหรับ ไหว้พระสวดมนต์นะครับ จัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม อันนี้ก็เป็นห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะครับ ถ้าขึ้นบันไดไม้มาเราก็จะเจอระเบียงหน้าบ้านตรงนี้ มีตัว เก้าอี้พนักพิงนะครับ อยู่ตรงชานนะฮะ นะ เป็นแบบสไตล์ของบ้านทรงไทยนะครับ ออกมารับลมเย็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับ นั่งดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ มองไปด้านนี้ด้านหน้าก็จะเป็น เนี่ยนะฮะ ด้านนู้นก็จะมองเห็นทุ่งนาแล้วก็ เป็นป่าหญ้าอยู่หน้าบ้านนะฮะ อากาศถ่ายเทดีมากครับ ตรงนี้นะครับ นี่ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะฮะ มองไปก็จะมี ส่วนของ บ้านจัดสรรนะครับ โครงการอยู่ใกล้ครับรอบๆเลยนะฮะ บ้านสวยๆหลังนี้นะครับ จะมี พื้นที่ใช้สอยประมาณ 260 ตารางเมตรนะครับ มี 4 ห้องนอน 1 ห้องพระ 2 ห้องโถง 3 ห้องครัว 2 ห้องน้ำ จอดรถในโรงจอดรถได้ 2 คันนะครับ แล้วก็สามารถจอดด้านนอกได้อีก 4-5 คันเลยทีเดียวนะครับ มีชานระเบียงสำหรับไว้พักผ่อนด้านบนนะครับ รับลมเย็นๆ มองเห็นบรรยากาศรอบๆตัวบ้าน มองไปทางด้านหน้าบ้านนะครับ สายไฟในบ้านนะครับ เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้โยงระโยงระเยงออกไปนอกบ้าน เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สร้างบนพื้นที่ 200 ตารางวา ราคาขายนะครับ ขาย 7,500,000 บาทนะครับ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับ ที่ติดกับตัวบ้านนี่เจ้าของจะแถมให้เลยนะครับ จะเอาเฉพาะส่วนที่ย้ายออกได้นะครับ สาเหตุที่ขายนะครับ เพราะว่าต้องการจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะครับ กับครอบครัว เจ้าของไม่มีเวลาดูแลนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 093-470-1118 นะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube Run Property รีวิวที่ดินดีๆทั่วจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็เพจขายที่ดินขอนแก่น by Run Property นะครับ ครับ สวัสดีครับ